วันนี้นะคะเราจะ เดินออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะแม่ๆสวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์ค่ะ วันนี้นะคะจะพาเด็กอ้วนนะคะ เดินออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ <laughs> ดูน้ำมนต์ดูน้ำมนต์ วันนี้ใส่ชุด โกโกวานะคะ สถานที่บ้านเราแคบนะคะแม่ๆเริ่มบ้าหมูแล้วนะคะโอ้ยโอ้ย โอ้ย วันนี้ขี่เลยพี่เอ็กซ์นะคะพ่อควานไปตัดหญ้า อันนี้ก็เดินออกมาจากหน้าบ้านนะคะ เพื่อจะไปรับชมบรรยากาศ ยามเย็นเหมือนเดิมค่ะ ขนาด5:30นะคะแดดยังไม่แบบ ไม่หยุดเลยนะคะ ฮาวฮาว ฮาวนะคะฮาว มาเจอหนุ่มหล่อนะคะ หนุ่มหล่อร่างใหญ่นะคะพี่ชายไพมงคลนะคะแม่ โอ้ไพมงคลนะคะรีบเดินมาเลย โอ้มาทักทายครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกนะคะที่เจอกันนะคะ พ่อผู้บ่าว <laughs> แม่นะคะแม่น่ะจะกรีดการ์ดมากกว่า เหมือนกลัวค่ะ <laughs> แต่แม่นะคะส่งสายตาหาผู้บ่าวอยู่ โอ้ มาเลยมาดมกลิ่นเลยนะคะ <laughs> โอ้นะคะพี่ชัยมงคลมีขาที่5ออกมาทันทีนะคะแม่ มาทักทายกันนะคะทักทายกันไม่ได้เจอกันน่าจะเป็น1 ปีกว่าแล้วนะคะ ที่พี่ชัยมงคลนะคะ ไม่เจอกับพังน้ำแม่น้ำหวานนะคะ มาทักทายกันสักหน่อย โอ้สาว สูงมากนะคะ <laughs> คุณน้ำมนต์นะคะน้ำมนต์ทำร้ายควันนาดนะคะ พาชัยมงคลสวัสดีทักทายหน่อยครับ
ครับผมรอแล้วครับผม
ครับหนุ่มหล่อนะคะสูงยาวเข่าดีนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ข้างหน้านะคะ ตอน คนลอยนะคะลูกมาจะตัดหญ้านะคะแม่
ครับผม
ส่วนลูกสาวก็จะไปเดินออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะ
แล้วต่อไปตาหยาบเดี๋ยวต่อพุ่งหัวหน่อย
เอานะคะ พังแม่แก้วนะคะ จะไปอาบน้ำกันนะคะ
ตัดหน่อไม้มันไปแทงเย็นบ่
นะคะแม่แม่
โอ้โหข้าฟังโอ้ผู้ดับฟัง
เห็นห้อยโขดบ่
นะคะ
ได้ยางไหม
นี่นะคะ ก็ระหว่างรอพี่ๆนะคะน้ำมนต์ก็ยืนกับแม่คอยอยู่ที่นี่นะคะ นี่นะคะ
น้ำมนต์กินน้ำมันบ่ นี่ละ
เดี๋ยว
แม่หลวงสิละ เป็นนับขี่แข่งกันโหลดแต่ละมือ ขี่อลังการขี่มือละ6-7 กล่อง กินจะได้ว่าไม่วนถ้าแม่ลูกนี่ถ้าไม่แยกกัน
อู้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 
อยู่หั่นแหละ อยู่กิโลหั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ เห็นไหมนะคะแม่แม่เวลาพาไปไหนก็จะพาไปแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำมนต์ก็จะเป็นมีปฏิกิริยาแบบนี้นะคะ อยู่นิ่งไม่เป็นนะคะ ช้างเด็ก <laughs> เดี๋ยวนี้ใส่ชุดตัวนี้ชินแล้วนะคะ ไม่ทำเลย น้ำมนต์นี่ก็โมเบลนะคะ โมเบลตามหนุ่มนะคะ โมเบลเดินตามหนุ่มเลย ไม่ฟังพ่อควานเลยนะคะแม่แม่
แหลมมามั่วเบียวไปแล้วได้มันบ่ถือกระสั่งมาได้ แหลม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ โอ้โหนะคะ เดินเลยนะคะแม่แม่เดินตามเลย ไปแล้วนะคะ เดินตามช้างพลายเลยนะคะ พ่อควานบอกไม่ฟังเลย พ่อควานขี่รถตามนะคะแม่แม่ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บอกไม่ฟังเลย นี่นะคะอู้ไป
อาลงมากลางเต็นท์นอน
อู้อู้
ให้หนูตะกิ้วก่อนลูกตะกิ้วไอ้ปีเยอะแยะก่อน thank you
ไม่ฟังเลยนะคะแม่แม่อ๋ออ๋ออ๋อ
รับพี่นุ่นก่อนลูกรับพี่นุ่นก่อน
เดี๋ยว ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว โมเบลค่ะโมเบล เห็นผู้ชายไม่ได้นะคะเมื่อกี้ไปหาผู้ชายอย่างเดียวเลย
ครับ
ได้กลิ่นผู้ชายไม่ได้นะคะ ต้องให้พ่อตาม
หาน้ำหวานไหม
หนุ่มหล่ออาบน้ำเสร็จก็จะไปผูกที่กกหลักตอนเย็นนะคะ
สวยอ่ะสวยยกขาด้วยครับ thank you โอ้ยยังหายหมดแล้วครับ
เสียงแหบเสียงแหบนะคะ
เอาไม่ thank you ก่อนลูก thank you ขาด้วย ครับครับครับก่อนลูก
โอ้เสียงแหบเสียงแหบหนุ่มหล่อเสียงแหบค่ะแม่แม่ นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศตอนเย็นที่บ้านท่าลาดนะคะ
ได้ไล่มึงเอาไปถือได้วะ ไล่ตาได้ผมมันดิ
โอ้โหทักทายกันแล้วทักทายกันแล้ว
แรง
ทักทายกันแล้วนะคะ เดินทางกลับบ้านนะคะ แม่แม่ ไปแล้วนะคะ น้ำมนต์ประกายแก้ว แม่น้ำหวานนะคะ เดินตามกันไปแล้ว ชีวิตบ้านๆนะคะ ที่บ้านทลาดของเรานะคะ แล้วก็นำโดยแม่แก้วนะคะ นำโดยแม่แก้ว ไปแล้วนะคะ วุ่นวายแล้วนะคะนี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ตกมัน คึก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 เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน